ครับ ตอนนี้กำลังทำการฝึกเต้นรำนะครับ เพื่อที่จะ เลือกดนตรีให้เหมาะสมนะครับ ว่าตัวไหนมันสนุกกว่ากันนะครับ ตอนนี้กำลัง หาเพลงไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ครับ
หมู่ญาติกับแก่ ผู้คนแลเขียวตระการ ควายทุยเสร็จจากงาน เล็มหญ้าอ่อนตามคันนา รุ่งแจ้งพอภู ตื่นเช้าตรู่รีบออกมา